โย <laughs> วันนี้ฉันจับมันมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ฉันจะปลอมตัวเป็นโมโมเพื่อไปหลอกมันมา
คราวนี้แหละฉันจะกักขังแกไปชั่วกับชั่วกันเนี่ย
โอ้ย คุณยายโมโมมันทำอะไรผมไม่รู้ โอ้ย รู้สึกปวดกระบาลแปลกๆ เหมือนโดนสากกระเบือทุบหัวไม่รู้ โอ้ย ตื่นมาเหมือนไม่ใช่ห้องตัวเองอะโอ้โอ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ห้องเรานี่นะ เฮ้ย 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 ลายแดงๆนี่มันอะไรกันอะ เฮ้ย เขาบอกว่า ออกจากบ้านนี้ให้ได้นะ งั้นเหรอ แสดงว่าคนที่เคยเข้ามาในบ้านนี้อาจจะโดน คุณยายสากกระเบือทุบหัวไปแล้วหรือเปล่า คุณยายจะ มาไหม เสียวอะ งั้นเราไปห้องนี้ก่อนนะครับผม หวังว่าคุณยายจะ ยังไม่มานะวิเราเจอ ฟันเฟืองอะ ไปไปไปอุ้ยดูกล่องนี่สิครับหน้าอย่างหลอนอะโอ้โหอย่าง คนเล่นตอนคืนอย่างผมโอ้โหเสียวมากเลย โอ้ย เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ชึบ แปะอันนี้ไปก่อน โอเคเราเจอ special key นะครับผม เปิดประตูเข้าไปแงะ ฉันคือเท็ดดี้ที่เป็นลายใบไม้หรือว่าเส้นเลือดโอ้เท็ดดี้แกนี่หลอนมากเลยอุ้ยอุ้ยตกใจ นี่เจ้าเด็กนี่มันหายไปไหนกันนะฉันว่าฉันเจอตัวมันนะฉันจะเอาสากกระเบือนี่แหละฟาดหัวมันให้ตายเลย ดูเล็บคมๆนั่นสิครับโอ้โหน่ากลัวจังเลยอะ แล้วก็ชุดคลุมที่ดูแปลกประหลาดนั่น เจ้าโมโมะนั่นหน้าตาหลอนมากเลย แหมฉันว่ามันไม่อยู่แถวนี้แล้วนะฉันจะไปก่อนโอ้ย ไปเลยคุณยายอย่ามาแถวนี้เลยไม่ชอบ โอเค งั้นเราเอาฟันเฟืองไปเลยนะ คุณยายไปแล้วใช่ไหมอุ้ยตกใจผีโมโมะนี่เลยเราเจออะไรเนี่ย กุญแจรถอุ้ยสุดยอด แล้วเราจะเอากุญแจรถยังไงเนี่ยโอ้โหดูน่าสีวางกับดักเราด้วย แม่คุณยาย ไป งั้นเรา ลองล่อคุณยายไปฝั่งโน้นแล้วกันเนาะ ปักโอเคเราย่อทุยทุยเราล่อคุณยายมาฝั่งนี้แล้วโอ้โหเดินเร็วมากเดินอย่างเร็วอ่ะเดินอย่างเร็วอ่ะ เอ้ยมันเดินไปฝั่งโน้นแล้วอ่ะโยน นี่ไงวิ่งมา นั่นแหละวิ่งมาวิ่งมา โอเคครับจากนี้เราก็จะไปเอากุญแจรถนะครับผม วิ่งแบบรวดเร็วตีสปีด ฟับฟับฟับโอเคนี่แหละคือกุญแจรถนั่นไงคุณยายมันไปแล้ว โอเคต่อไปเราจะไปห้องรถนะครับผม โดยไม่ให้เกิดเสียงดังนะ อย่าชนอะไรทั้งนั้น โอเคเปิดเจอค้อนโอ้ยเปิดรถโอ้โหเสียงไม่ดังเลยเสียงไม่ดังเลยครับผมโอ้โหเสียงไม่ดังเลยครับผม นี่ไงต่อไปเราจะลอกคุณยายปิดปิดปิดสิปิดนั่นแหละนี่ฉันว่ามันอยู่ห้องนี้แหละฉันว่าฉันมั่นใจแน่นอน อยู่ห้องนี้แหละใช่แล้วใช่แล้ว เปิดนั่นแหละเนี่ยฉันจับคุณยายได้แล้วสมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะโดนล็อกไว้ในห้องนั่นแหละสุดยอดเลยอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไปก่อนนะจ๊ะโอ้ยสลบแป๊บโอ้โหดูมือยายสิทะลุประตูออกมาเลย <laughs> เปิดประตูโอ้ยช่วยฉันด้วยมือฉันล็อก <laughs> โอ้ยยายหน้าน่ากลัวมากเลยโอ้ยร้อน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 อ่ะเราเอาค้อนไปเลยนะครับผม จังหวะนี้อย่าให้เสียเวลามากกับการตายของยายในหนึ่งนาทีนี้ เราต้องทุบประตูก่อนชึบชึบโอเค แล้วฉันมีอะไรเนี่ยอุ้ยมันมีไอ้นี่ด้วย padlock key เอ้ย padlock code พูดผิดอีกแล้ว ไปเลยครับพอเราได้ค้อนแล้วเราก็จะขึ้นห้องชั้นบนนะครับผม ไปเลย โอเค มาทุบไม้กันเถอะไอ้เอ้ยผลักไปหมดเลย นี่วางไม้ชึบชึบชึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเข้าไปก่อน นั่นแหละ แล้วก็ทุบกล้องกล้องอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห กล้องอยู่ทางนี้ แล้วก็กุญแจ safe key อยู่ตรงนี้ ซึ่งที่ตัดเราอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ที่ตัดเราอยู่ข้างล่างอ่ะ อยู่หน้าประตูใช่ปะและอีกคุณยายมันก็วิ่งเข้ามาได้จังหวะพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะโยนค้อนไปว้ายคุณยายบ้า โอ้โห ตกอุ้ย เล่นอย่างเซียนตกได้อย่างไรกัน โอ้โหจ๊ะเอ๋ได้ยินเสียงยายอ่ะ เราลงห้องข้างล่างนี้นะครับผม เปิดประตูห้องนี้สิ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาที่ตัดนะครับผม เรามาดูของแถวนี้สิ มันมีอะไรบ้าง ในตู้ไม่มี ในตู้ไม่มี โอเค มาดูตรงนี้บ้าง อ้าว ไม่มี ตรงนี้มีเป็นลูกซอง ว้าย อีคุณยาย อีคุณยายมาได้ไงเนี่ย อีคุณยาย เดี๋ยวเราจะลงห้องนี้ไปนะครับผม แกอยู่ไหนนะ ฉันตามหาแกอยู่ แล้วที่ตัดเราหายไปไหนอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราตามหาที่ตัดแล้วนะเนี่ย เอ้ยเราเจอยันแล้ว นี่เอาไปไว้ห้องเดียวกันปะ โอ้ดูสีเนื้อนี่สิเหมือนอุ้ยกับดัก อุ้ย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 ไม่เดินหรอกวางอะไรวางแบบนั้นเนี่ย นี่เนี่ย แล้วเราก็จะไปหาที่ตัดนะครับผม ซึ่ง ที่ตัดนี่น่าจะอยู่ เราจะมาเช็คห้องนี้ดูก่อนนะครับผมห้องห้องครัว ใช่แล้ว ใช่แล้วกับดัก และคือและคือฉันทำเสียงดังด้วยไงประเด็น ประเด็นคือฉันทำจานตกประเด็นคือฉันทำจานตก โอเคเรามาดูห้องนี้อุ้ยนี่มันอาหารนกเดี๋ยว เราลงไปเลยคุณยายได้ยินเสียงคุณยายเปิดประตูไหมเมื่อกี้เนี่ย โคตรเสียวเลย น่ากลัวแกอยู่ไหนนะ ฉันจะไม่ยอมออกไปให้แกดูหน้าฉันหรอก อุ้ยรีโมทมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ยรีโมทวาร์ป นี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะล่อคุณยายมาที่ห้องตรงนี้นะครับผมลงมาลงมาลงมานี่เจ้าหนูสกปรกนั่นมันไปอยู่ไหนกันแน่ฉันว่ามันอยู่ในห้องอบไอ้น้ำฉันแน่นอนเลยใช่แล้วฉันอยู่ในห้องอบไอ้น้ำของคุณยายนั่นแหละนี่เนี่ยเปิดจีบจีบจีบโอ้โหยโอ้โห เจ้าหนูนั่นมันเลยสกปรกนี่ ฉันจะตายละ โอ้โหว้ายอุ้ยอุ้ยมันพังประตูได้ว้ายยายยายยายมันพังประตูได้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 ไงพังประตูได้ไงพังประตูได้ไงพังประตูได้ไง ยาย ยายมันพังประตูได้ยังไงอ่ะอุ้ยมันวิ่งไปทางนู้นแล้วยายมันพังประตูได้ไงคือยายมันพังประตูได้อ่ะทุกคนนี่ไงฉันว่าแล้วมันหายไปไหน มันมาอยู่ในรังนกนี่เองเดี๋ยวเราซ่อนคุณยายสักพักหนึ่ง มาดูซิว่าข้างในห้องนี้มีอะไรกันนะอุ้ยมีกับดัก นั่นไงกับดัก โอเคคุณยายคงไม่ลงห้องนี้หรอกใช่ไหมว้ายมันมามันมาทุกคนทุกคนทุกคนมันมาเออยายมันมาโอ้โหคุณยายเก่งมากเลยมันจับผมได้ไงอ่ะเฮ้ยเอาจริงดิรู้สึกมันมันกำลังจะมาได้ยินเสียงเชื่อไหมว้ายมันอยู่ห้องนั้นมันเดินลงไปแล้วโอ้ย มันลงไปแล้วทุกคนโอ้ยใจหายแวบใจหายแวบเลยเดี๋ยวเราไปเอาครีมก่อนนะไปเอาครีมมาทาหน้าก่อนโอ้โห โอ้โหโดนคุณยายฟาดหัวไปอย่างแรงเลยโอ้โหเจ็บมากเลยก็ละไอเราก็นึกว่าอุ้ยมันลงมาไม่ได้ แต่อันที่จริงมันลงมาได้นะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็เสียงดังด้วยไง วันที่สี่ โอ้ย วันที่สี่แล้วคือน้องเป็ดมาเต็มจอแล้วเนี่ยคืออียายมันเก่งมากเลยอะ เราไม่อยากเปิดประตูเลยอะกลัวเจอหน้ามันอุ้ยนั่นไงมันเดินเร็วอะทุกคน โอ้ย มันเล่นยากอ่ะ เอาไงดี เอาไงดี วิ่งลง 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 ไปซ่อนโอ้ย ตื่นเต้น โอ้ย ไม่เคยมีอะไรทำให้ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยโยนไปโยนไป ไปทางโน้นนะคุณยาย อย่ามาทางนี้นะ แต่เดี๋ยว เราต้องล่อคุณยายไปทาง มาทางนี้นี่ ไม่ใช่ไปทางนู้น โอ้ย <laughs> ล่อคุณยายมาทางนี้ แล้วเราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าคุณยายมาทางนี้เรียบร้อย เราจะไม่ให้คุณยายมายืนอยู่ตรง โอเค ยายมาแล้ว ตอนนี้ยายกำลังดูอยู่ โอเค โอ้ย ชนอีกแล้ว โอ้ย ทำไมชนเยอะจังเลยเนี่ย แล้วคือคราวนี้ประเด็นห้ามชนนะ เสียวอ่ะ คุณยายแกเจ๋งจริงๆเลยอ่ะ แล้วว่าคุณยายมันจะวิ่งมาทางนี้แล้วอ่ะ รีบๆเดินไปเร็ว รอคุณยายมาทางนี้มา ยายมายายมา มาตรงนี้มา แล้วเราก็จะขึ้นไปตัดสวิตช์ชั้นสองกัน แล้วยายมันวางกับดักตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหมกลัวแล้ว ยายมันวางกับดักตรงนี้มันจะเป็นอะไรวะเนี่ย กลัวแล้ว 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 เฮ้ย โยนไปอีก ตอนนี้เราเจอกุญแจห้องอาวุธ เราเจอกุญแจห้องอาวุธ แต่เราทำเสียงตกแตกดังมากเลย เอ้ย รีบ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 วิ่ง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  ตอนนี้เราได้กุญแจห้องอาวุธนะครับผม เราจะวิ่งไปเพื่อเปิด ฮึบฮึบอย่าพึ่งชน เราจะไปเพื่อเปิดตัวนี้ เพื่อเอาตัวนี้ แล้วก็นี่ เตรียมยิง เตรียมยิง มันมาแล้ว หนอ ฉันว่าแล้วว่ามันอยู่ห้องนี้ เจ๊ โอ้ย ปักตรงหน้าโมโมะเลย เออ สลบไปเลย โอเค ต่อไปเราก็จะไปยิงตรงนี้ ฮึบ เดินลำบากมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็จะได้ตรงนี้มา ชึบ แล้วก็จะเอาไปไขตรงนู้น แล้วเราก็จะเอามาไขตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็จะได้กุญแจ Playhouse Key นะครับผม โอ้โห คุณยายเดินมาอย่างเร็ว โอ้ย คุณยายเดินมาอย่างเร็วอ่ะ แล้วคือผมต้องเอาอาวุธให้เร็วที่สุด หยิบ หยิบ โอเค ต่อไปสร้างเสียง แล้วก็ save ตัวเองที่สุด ชึบ เข้าไปในรูแล้ว ปืนใหญ่ เตรียมยิง อยากเล่นกับฉันงั้นเหรอจ๊ะ ก็มาดิครับ มาแล้ว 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 ยิง โอ้โหย โอ้โหย เจ็บ เออ เป็นลมแป๊บ ทิ้งทิ้งทิ้ง โอเค ต่อไปเราจะเอากุญแจ Playhouse Key มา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  ไปเปิดห้องตรง อุ้ย แล้วอีศพคุณยายก็มาขวางทางเราเนี่ย เราจะมาเปิดตรงนี้นะครับผม มาเร็ว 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 ชึบ ปึ๊บ เปิด ชึบ เปิด ชึบ ทิ้ง ชึบ มาเร็ว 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 เข้าไปตรงนี้ยายจะตื่นไหมเนี่ย อุ้ยยายหายแล้ว ยายหาย รู้สึกว่าต้องมีอาวุธไว้ตลอดเวลานะเนี่ย คือยายหายเร็วมากอะ บอกตรง คือยายหายเร็วมากอะบอกตรง แล้วเราก็ได้อาวุธมาแล้ว ยิง นี่ โอ้ย โอ้ย เป็นลมอีกแล้วค่ะ ไปไปไป เร็วเข้าเร็ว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  เราต้องรีบ เราต้องทำเวลาสักหน่อย ทิ้งไปเลย หนึ่งนาทีที่มีค่าของฉัน เฮ้ย ศพยายยังไม่หาย หายไปแล้ว หลบเข้าไป ตอนนี้ศพยายหายไปแล้วนะ ซึ่งเราต้องล่อมันออกมาอีก อู้ย ตอนนี้คือเร่งรีบมากเลยนะครับผม เปิด ชึบ แล้วก็เอาเข้ามาใส่ ชับ แล้วอันที่โยนทิ้งอ่ะ นี่ เข้ามาใส่ จับ เป็น master key เจอแล้ว แล้วเราก็รีบวิ่งมาห้องนี้ จึ๊บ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  แล้วก็ทำของตก step เดิม โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่ามันวิ่งขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เราได้ safe key มาแล้วนะครับผม เหลือแต่ว่าเราจะล่อคุณยายมา ตรงนี้ นี่ไง มาเลยคุณยาย ตรงนี้แหละ มาเลย มาตรงนี้แหละ มาตรงนี้ มาห้องนี้นี่ นี่นี่ มาห้องนี้ ฉันมาแล้วมีอะไรเหรอ แล้วฉันก็จะลงไงแล้วปึ๊บ แล้วก็ลงมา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  แล้วก็เปิดตู้เซฟ ชึบ เจอที่หมุนหมุน แต่ขั้นแรกเราต้องเข้าไปในห้องนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาเจ้าตัวนี้ ยิง เอ้ยไม่โดน เฮ้ย กระสุนเราหายไปแล้ว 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 เรามาเอาลูกใหม่กันเถอะ กระสุนนัดใหม่ เฮ้ย โดนยิงไปดิ เอาที่หมุนหมุนมา ไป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  ไปหมุนกัน โอ้ย แล้วมันคือมันวางกับดักตรงนี้ไง คลิป โอเค มามา ไปหมุนกัน โอเค มามามา หมุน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  มาหมุนกัน ขอให้ได้ padlock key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  padlock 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 key padlock key padlock key ได้แตงโม สับ padlock key อุ้ยได้แล้ว ไปเร็ว ลงห้องนี้ เอา padlock key มา โอเค หนึ่งนาทีนี้เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปเร็ว ไปเร็ว วิ่ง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 อุ้ยอุ้ย เปิด padlock key เปิด padlock key padlock อันนี้คืออะไร อันนี้คือ padlock code แล้ว padlock code อยู่ไหน padlock code padlock code อยู่ไหน เฮ้ย padlock code อยู่ไหน ถ้าเราไม่มี padlock code เราก็ออกมาไม่ได้นะ นี่ไงเจอแล้ว Padlock code สุดยอด ต่อไปก็เป็น master key ครับผม โอเค เราเจอ master key แล้ว อุ้ย ไม่ โยนไปก่อน ไปแล้ว คุณยายมันมาแล้ว วิ่ง ก่อนที่คุณยายโมโมจะมา แก อย่าหนีไปนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ เอ้า ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อ๋อ เรายังไม่ได้ตัดหน้าประตู มาเร็วคุณยาย นี่ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาแล้ว ฉันมาแล้ว โอ้ย โอ้ย กับดัก กับดัก แม่ ตัดชึบ โอเค ตัดชึบ โอเค เข้าไป โอเค แล้วจะหนีออกจากบ้านคุณยายได้แล้ว โอเค คุณยายครับ นี่คือกุญแจที่จะพาผมออกไปจากบ้านหลังนี้ ผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณยายที่หลอน ยังกระสับประหลาด ในเทพนิยาย อีกต่อไปแล้ว งั้นผมมาบอกลาคุณยาย อุ้ยอุ้ยไม่บอกลาแล้ว เดี๋ยวมันเอาสากกระเบือทิ่มหัวผม ไปก่อนนะครับผม คุณยาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับทุกคน โอเค ราตรีสวัสดิ์ ไป วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย นี่มันไปไหนของมันนะ อย่าให้ฉันจับแกได้นะเนี่ย โอ้ย ดูข้างหน้าบ้านคุณยายสิ เจอแต่ตัวตลก ว้า โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณยายโมโมะต้องลาไปก่อน